วันนี้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับแมงดาทะเล เพราะช่วงนี้ มีการนำแมงดาไข่แมงดาทะเลเนี่ยไปขาย นะครับ มีทั้งการขายในออนไลน์ด้วย แมงดาทะเลเนี่ยเราจะเห็นอยู่สองประเภทนะครับ ขอให้ดูตัวไกลๆนั่นนะครับ จะเห็นว่าหางเขาจะเป็นสามเหลี่ยม นะครับสองตัวน่ะจะเห็นว่าหางเขาเป็นสามเหลี่ยมเป็นแบนเป็นสามเหลี่ยม ในขณะที่ตัวเล็กๆนี่หางจะกลม เห็นไหมฮะ พวกหางกลมเนี่ยเราเรียกว่าแมงดาถ้วย พวกหางเหลี่ยมเนี่ยเราเรียกว่าแมงดาจาน ที่นิยมบริโภคคือบริโภคได้ไม่เป็นอันตรายก็คือแมงดาจานนะครับ ที่เป็นหางเหลี่ยมเนี่ย เอาอีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่มีข่าวอยู่เสมอว่าเป็นหมึก ที่มีพิษอันตรายร้ายแรงกว่างูทะเลงูพิษนะครับ ถึง6เท่า อันนี้เราก็คือหมึกบูริง อันนี้เป็นหมึกบูริงตัวจริงนะครับ จะเห็นว่าจะมี พวงกลมๆสี เป็นสีฟ้าสีม่วงเนี่ย ถ้าโดนหมึกชนิดนี้กัดเข้าไปเนี่ย ก็จะมีพิษ อาจจะถ้าคนแพ้อาจจะตายได้ในเวลารวดเร็ว อีกตัวนะครับที่เป็นไฮไลท์เหมือนกันเป็นพวกที่มีพิษ อันนี้ก็คือปลาสิงโตนะครับ เห็นนะครับปลาสิงโตปลาสิงโตนี่จะเห็นหนามที่ตั้ง ตรงครีบที่ตั้งเป็นเส้นตรงตั้งตรงๆเนี่ย อันเนี้ย คือพิษเนี่ยจะอยู่บริเวณหนามที่ตั้ง ถ้าไปโดนเข้าเนี่ยก็จะ ปวด แต่ว่าอันนี้พิษจะน้อยกว่าพวกปลากระรังหัวโขนหน่อย แต่ก็ทำให้เจ็บปวดได้เป็นเวลาอาจจะถึง2 วัน 3 วันเลย นะครับเวลาพิษซึมเข้าไปในร่างกายอันนี้ก็จะเป็นอันตรายกับพวกนักดำน้ำในขณะที่บูริงเนี่ยจะเป็นอันตรายกับพวกประมงเพราะว่า พวกที่ใช้ลอบหมึกจับหมึกเนี่ยก็จะบางทีจะได้บูริงอยู่ ในภาชนะที่ใช้จับหมึกด้วย อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็นสัตว์ทะเลมีพิษเราก็เรียกว่าหอยเม่น ไอ้หนามเนี่ยมันจะมีพิษ เคลือบอยู่บนผิวหนามแล้วมีลักษณะพิเศษคือเวลาตำเข้าไปแล้วมันจะหัก สมมติว่าเวลาเราไปเหยียบโดน ตัวหนามนี่ก็จะทิ่มเข้าไปในเนื้อเราแล้วจะหัก แล้วก็พิษเนี่ยก็จะซึมเข้าไปที่ผิวหนังเราก็จะรู้สึกปวด เจ็บปวด มากพอสมควรแต่ว่าไอ้หนามที่ตำเข้าไปเนี่ยจะเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งจะเป็นพวกโปรตีนเพราะนั้นร่างกายสามารถย่อยสลายได้ วิธีปฐมพยาบาลอย่างง่ายก็คือหินใช้ก้อนหิน ทุบเข้าไปในรอยที่ตำ ทุบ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 ให้ตัวหนามเนี่ยมันแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยร่างกายก็จะย่อยสลายโดยปกติก็จะใช้เวลามาสัก 4-5 วัน อาการปวดก็จะหายไป อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ทะเลมีพิษอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เราก็เรียกว่ากระรังหัวโขน หรือบางทีก็เรียกว่ากระรังหน้ายักษ์ถ้าชาวบ้านก็ให้ชื่อว่าไออุบ ครับตัวเนี้ย บนตัวเขาเนี่ยก็จะมี นะฮะในเกล็ดหรือเป็นหนามตามลำตัวเนี่ยก็จะมีพิษ อันนี้ถ้าเราไปเดินอยู่ทะเลเห็นตัวเนี้ยมันจะเหมือนก้อนหินมากบางทีเราจะไม่รู้เราก็คิดมันเป็นก้อนหินพอเหยียบไปโดน ที่ตัวเนี่ยเข็มพิษก็จะทิ่มเข้าไปในเนื้อ อันนี้ก็จะมีผลทำให้ปวดแสบปวดร้อน นะครับพิษซึมเข้าไปในร่างกาย สำหรับ ชนิดที่มีอยู่ประเทศไทยเนี่ย พิษก็ยังไม่ค่อยรุนแรงมากก็สามารถจะแก้ไขได้ขึ้นมาต้องรีบเอาน้ำส้มสายชูราดไว้ก่อน